สวัสดีครับวันนี้วันที่หกตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม
สิบ่ปล่อยหยังวันนี้
มาดูการทำงานของปั๊มซับเมอร์โซลาร์เซลล์
น้องนี่นะ ฝนตกฟ้าห้องเอามันมาลงนี่วันนี้ก็โอ้ยน้อง
ช่วงนี้ แดดประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะครับ เกือบเกือบเที่ยง เกือบเกือบเที่ยงครับ แผง โมโนฮับเซลล์เราสี่แผง
อื่นก็โลละสองร้อยเนาะ
ปั๊มซับเมอร์สองนิ้ว สองนิ้วสองแรง ก็ ช่างบอกว่าน้ำมันน้อยช่างเลยรีดรีดให้ท่อออกมาประมาณ นิ้วสองมาถึงนิ้วครึ่งนะครับนิ้วสอง น้ำออกมาจากปลายท่อถือว่าแรงใช้ได้เลย ถือว่าการทำงานของ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ถือว่าใช้ได้ครับ
คือวัดว่าน้องสายใหญ่น่ะคือน้องสายใหญ่ลงไปเป็นน้องหอยปากเลยน่ะ
ครับน้ำเราเริ่มจะขึ้นมาสูงแล้วเลยครึ่งบ่อแล้ว ถ้าเปิดทั้งวันนี่เห็นน้าสมโพธิน้าหลอดบอกว่า ขึ้นมาเกือบเกือบถึงขอบเลย โอ้ดีครับเนี่ยโอ๊ตโอ๊ต นี่เชฟโอ๊ตครับมาด้วยหยุดมาด้วยกัน
เสื้อเสื้อตัวเก่านะเสื้อตัวเก่านะ
ฮะ
งานเชื่อที่เราแบบเนาะ ใจ
เรามายกเสาเถียงนาน้อยครับ
ไหนนายกไปทำอะไรน่ะ
นู่นทางเดียวโดดเด่นเลย
ยกนายกเลย
อ่านี่บ่อ สระน้ำที่เราใส่ขี้วัวไป ก็ถือว่าเก็บน้ำได้ดีพอสมควร ความลึกอยู่ประมาณสามเมตรสามเมตรกว่านะครับ เป็นมายาลาบเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้เราไม่ได้รับเชิญนะเนี่ยต้องหาวิธีกำจัดมายาลาบ ถือว่าน้ำขึ้นมาได้สูงพอสมควร <laughs> ครับผมมาเบิ่งเบิ่งน้ำครับ ไหลโอเคอยู่ครับ เออตอนแรกดินทรายมันเก็บบ่ค่อยอยู่ไหม โอ้นี่น้ำก็ขึ้นมาสูงแล้วครับประมาณ อีกห้าสิบเซนถึงขอบบ่อ สวยงามใช้ได้เลย เนี่ยดินมันจะเป็นดินทรายเนี่ยดินทรายแดงเงี้ยนี่ครับ ดูดิน แต่ถ้าโดนฝนมันจะแข็งแน่นตึกเลย ก็มีร่องรอยน้ำเซาะบ้างเล็กน้อยโอ้เป็นเล็กน้อยได้เยอะอยู่ ก็ไม่น้อยค่อยเอานั้นเติมเอาดินเติมเอาเลย เดี๋ยวหาดินหาอะไรมาเติมเอา เป็นปกติธรรมดาการทำขุดสระใหม่นะครับ ก็มีการพังทลาย ของดินของขอบสระอยู่แล้ว จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินนะครับ เราก็ไม่ได้ซีเรียสมากก็ปล่อยไปตามสภาพเลย ขอให้มันเก็บน้ำได้ อนาคตก็อาจจะ ถ้าปั๊ม submerse เรา มันแรงพอที่จะดันสปริงเกอร์ ก็ต่อไปเราจะต่อสปริงเกอร์ตรงแปลงหญ้านะครับ จะต่อสปริงเกอร์ ถ้า submerse เราแรงดันพอ ก็ไม่ต้องใช้ปั๊มเพิ่มใช้ submerse เลย ถ้าแรงดันไม่พอก็ ต้องซื้อ submerse เพิ่ม ต้องซื้อปั๊มเพิ่มไม่ใช่ submerse ซื้อปั๊มเพิ่ม ครับเป็น อัปเดตให้ดูครับว่า ตอนเที่ยง เกือบเกือบเที่ยงเนี่ย submerse โซลาร์เซลล์ทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ข้อดีของ การลงทุนทำเจาะบาดาล ติดตั้ง submerse โซลาร์เซลล์ก็คือ มันลงทุนครั้งเดียว แต่ถ้าปั๊มไม่พัง แผ่นไม่พังก็ได้ใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่า มันจะพัง ก็ถ้ามันพังแล้วก็ค่อยเปลี่ยนค่อยซ่อมแซมเอา ลงทุนเยอะหน่อยแต่ก็คุ้มค่าครับ เดี๋ยวดูน้ำออกจากท่อ นี่เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเกือบเที่ยงนะครับ ท่อนิ้วสองถือว่าแรงใช้ได้เลย เอ่ออันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับว่าที่เราใช้ขี้วัว เอามาโรยตามขอบสระเนี่ยมันจะเก็บน้ำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ เลยมาถ่ายให้ดูก็ถือว่าใช้ได้ครับ เก็บน้ำอยู่ น้ำใสมากเลย
จะหามือนี้บ่ได้มาแล้ววะ เจ้ามาหาเพื่อนเจ้ามือนี้บ่ได้มาแล้วทางทางทางของมันเสียของเจ้าบ่ได้มาเอา คนนี้แล้วมันงานเจอที่มาเขาก็ยึดคนนี้วันหยุดเลยคนนี้เจอเรากันนะ ว้า ตัวไผ่
อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตคร่าวๆสั้นๆนะครับ
แรงมาสิได้หรอ
ถ้าใครชอบหรือเห็นมีประโยชน์ว่ามี คำถามมีคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามนะครับผม ช่อง พี เค เกษตรเสริมสุขครับ ขอบคุณครับ